สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 285 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยงของเราก็ได้เจอบ่อสายฟ้าแล้วนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อเลยเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลังความสัมพันธ์โดยละเอียดโดยนำบทความมาตีความใหม่และก็เรียบเรียงใหม่มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละครทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 285 ความวุ่นวาย คลืดฝาผ่าลงมาในบ่อสายฟ้าใต้ดินขนาดใหญ่ราวกับว่ามันเป็นมังกรสายฟ้ามันกำลังอาละวาดสร้างเสียงฟ้าร้องและฟ้าผ่าอย่างบ้าคลั่งอยู่ข้างใน โจหยวนจ้องมองบ่อสายฟ้าด้วยความมึนงงขณะที่สายฟ้าแลบสะท้อนออกมาในดวงตาของเขา เห็นได้ชัดว่าเขายังไม่ฟื้นจากอาการตกใจ พวกเขาหวังเพียงแค่ว่าจะได้ลองเสี่ยงโชคในการสำรวจทาราธมินแต่จู่ๆพวกเขาก็ไปเจอจุดที่ถูกต้องพอดีปฏิกิริยาจากอักขระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ในร่างของเขาก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่าสถานที่แห่งนี้ต้องเชื่อมโยงกับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน ฮูโจหยวนถอนหายใจยาวพยายามระงับคลื่นที่ปั่นป่วนในใจหากการค้นพบของพวกเขาถูกเปิดเผยสวรรค์ชางซวนจะตกอยู่ในความโกลาหลทันทีเมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นทวีปช้างหมางอันเล็กจิ๋วก็จะกลายเป็นจุดสนใจของสวรรค์ชางซวน เราจะทำอย่างไรต่อไปดีโจหยวนหันไปทางเยาๆพร้อมกับความรู้สึกที่ปวดหัว เยาๆยังคงสงบนิ่งเช่นเคย จะทำอะไรได้อีกแล้วแน่นอนว่าเราต้องเข้าไปหามันผู้นำนิกายเซิ่งหยวนได้สืบหาความลับสวรรค์และตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนก็ถูกเปิดเผยเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่จะถูกค้นพบ สิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพียงพบว่าเราได้พบมันเร็วกว่าคนอื่นๆถ้าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้มันอาจจะตกอยู่ในมือของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนก็ได้โจหยวนพยักหน้าแม้ว่าเขาจะไม่พบสถานที่นี้แต่สิ่งมีชีวิตทรงพลังคนอื่นๆก็คงต้องค้นพบมันในไม่ช้า แต่เขาจะค้นหาตราประทับได้อย่างไรเข้าสู่บ่อสายฟ้าอย่างนั้นเหรอโจหยวนรู้สึกว่าหนังศีรษะของเขาชาไปหมดเมื่อเขาจ้องมองไปที่บ่อสายฟ้าที่ไม่มีก้นบึ้งนั่นคือพลังที่เหลือจากการลงทัณฑ์ด้วยสายฟ้าแม้ว่ามันจะเป็นเพียงเศษพลังที่หลงเหลือแต่รัศมีแห่งความพินาศอันน่าสะพรึงกลัวก็ยังมีอยู่โจหยวนเชื่อว่าไม่เพียงแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาวะขุมพลังจิตเท่านั้นแม้แต่ในระดับสภาวะสุริยันหรือระดับสภาวะทารกหยวนก็จะถูกทำร้ายด้วยบ่อสายฟ้านี้ทันที บ่อสายฟ้านี้ช่างมีพลังทำลายล้างสูงจริงๆเยาเยาจ้องมองบ่อสายฟ้าเงียบๆอยู่พักหนึ่งก่อนที่นางจะพูดขึ้นว่า ข้าเกรงว่าจะมีเฉพาะคนที่มีเขตแดนแห่งกฎเท่านั้นที่จะสามารถผ่านบ่อนี้ไปได้ ภายในและภายนอกของเขตแดนแห่งกฎเปรียบเสมือนโลกใบที่สองที่สามารถแยกการโจมตีจากสายฟ้าออกจากกันได้ โจหยวนรู้สึกว่าเขาสูญเสียความหวังทั้งหมดเมื่อได้ยินดังนี้ในนิกายชางซวนมีเพียงผู้นำนิกายชิงหยางเท่านั้นที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสภาวะเขตวิถีอย่างแท้จริง เยาเยาอธิบายต่อ หากเป็นพลังของเขตแดนแห่งกฎก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงสำหรับเจ้า เจ้ามีอักขระศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทันอยู่ในร่าง หากข้าจำไม่ผิดมันควรจะมีพลังคล้ายกับเขตแดนแห่งกฎอยู่โจหยวนตกตะลึงก่อนหน้านี้เขาเปิดใช้งานอักขระศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทันและรู้สึกว่ามันสามารถสร้างพลังลึกลับได้แต่เขาไม่รู้ว่าพลังลึกลับนี้คือเขตแดนแห่งกฎ แน่นอนว่าพลังของเขตแดนแห่งกฎและอักขระศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทันนั้นไม่สามารถเทียบได้กับเขตแดนแห่งกฎที่แท้จริงแต่มันยังคงมีความสามารถในการสร้างโลกของตนเองได้อยู่ริมฝีปากสีแดงของเยาเยาขยับเล็กน้อยขณะที่นางอธิบายเพิ่มเติมโจหยวนลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาใช้อักขระศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทันด้วยความคิดบรือขณะที่อักขระศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทันสั่นไหวแสงริบหรี่ก็โผล่มาจากร่างของโจหยวนก่อตัวเป็นม่านแสงคล้ายเปลือกไข่ขนาดเล็กรอบตัวเขา จอแสงเล็กๆแผ่คลื่นพลังงานลึกลับออกมาเมื่อมันปรากฏขึ้นจู่ๆโจหยวนก็รู้สึกถึงความลึกลับราวกับว่าเขาไม่ได้อยู่ในสวรรค์ชางซวนอีกต่อไป ราวกับว่าภายในเปลือกของเขตแดนแห่งกฎนี้เป็นโรคที่แยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงนี่มันคือพลังเขตแดนแห่งกฎจริงๆด้วยโจหยวนเอ่ยด้วยความประหลาดใจ อักขระศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทันช่างเป็นของพิเศษไม่คาดคิดเลยว่าเพียงแค่สภาวะขุมพลังจิตก็สามารถครอบครองพลังเขตแดนแห่งกฎได้โจหยวนจ้องมองโล่แสงเล็กๆแห่งเขตแดนแห่งกฎพลางพึมพำว่า แต่นี่มันเล็กเกินไปหน่อยเหตุผลที่ทำให้เขตแดนแห่งกฎทรงพลังก็เพราะเมื่อมันแผ่ครอบคลุมพื้นที่ใดๆผู้ครอบครองเขตแดนแห่งกฎก็จะกลายเป็นผู้ครอบครองพื้นที่นั้นในทันทีแม้แต่พลังหยวนภายในเขตก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขา เขตแดนแห่งกฎของขั้นสภาวะเขตวิถีที่แท้จริงสามารถขยายได้ไกลนับหมื่นลี้ทว่าเขตแดนแห่งกฎของโจหยวนกลับขยายออกไปเพียงไม่กี่ฟุตขนาดก้าวหนึ่งยังเดินออกไปไม่ได้แล้วจะควบคุมอะไรได้กันเหยาเหยาอดไม่ได้จะยิ้มพลางกล่าว ถึงแม้ว่าผลมันจะไม่มากนักแต่มันก็สร้างโลกเล็กๆของตนเองขึ้นมาได้โจหยวนส่ายหัวอย่างจนปัญญาเขตแดนแห่งกฎกว้างเพียง2 ฟุตที่อัคราศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทันได้สร้างขึ้นนั้นแม้มันจะทรงพลังแต่ความสามารถในการแยกตัวออกจากโลกภายนอกเช่นนี้ก็คงเหมาะกับการหลบหนีหรือปิดตัวตนจากยอดฝีมือที่สูงกว่าเท่านั้น ของนี่จะช่วยให้เราผ่านไปได้จริงๆเหรอโจหยวนยังคงเต็มไปด้วยความสงสัยบ่อสายฟ้าไร้ก้นช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ลองดูแล้วจะรู้เอง ระหว่างคิ้วของเยาเยาเริ่มเปล่งประกายเพียงชั่วพริบตาพลังจิตวิญญาณก็ชักนำสายฟ้าจากบึงสายฟ้าพุ่งตรงมาที่โจหยวนร่างโจหยวนแข็งทื่อไม่เห็นเช่นนั้นแม้สายฟ้าจะดูเหมือนอ่อนแรงแต่หากกระทบกับตัวเขาก็เพียงพอจะสร้างบาดแผลร้ายแรงได้เลยแต่โชคดีสายฟ้ากลับไม่สามารถรับรู้การมีอยู่ของโจหยวนได้เมื่อเข้ามาใกล้มันเพียงวนรอบสองรอบก่อนจะสลายหายไป บนใบหน้าโจหยวนปรากฏรอยยิ้มแห่งความยินดี มันสามารถป้องกันสายฟ้าได้จริงๆด้วยเยาๆพยักหน้าอย่างพอใจ ด้วยอักขระศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทัณฑ์เจ้าจะสามารถซ่อนตัวจากสายตาของยอดฝีมือขั้นสภาวะเขตวิถีได้อีกด้วยยอดฝีมือขั้นสภาวะเขตวิถีนั้นไวต่อสิ่งรอบตัวอย่างยิ่งและมีเพียงผู้ที่อยู่ในระดับเดียวกันเท่านั้นที่จะสามารถใช้เขตแดนของตนปิดกั้นการรับรู้ของคู่ต่อสู้ได้นี่ถือเป็นวิธีป้องกันตัวชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวหลังจากลองใช้งานเขตแดนแห่งกฎ2 ฟุตอีกครั้งโจหยวนก็กล่าวด้วยความมั่นใจ ถ้างั้นข้าจะลองลงไปทดลองดูก่อนบ่อสายฟ้านั้นอันตรายเกินไปเขาไม่อยากพาเยาๆลงไปด้วยเผื่อว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแต่เยาๆกลับส่ายหัว พาข้าไปด้วยไม่เช่นนั้นแล้วข้าจะไม่สบายใจแม้ว่าเขตแดนแห่งกฎ2 ฟุตของอัคราศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทัณฑ์จะมีประสิทธิภาพแต่นางก็ยังคงกังวล อาจเกิดเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นหากนางได้อยู่กับโจหยวนนางจะสามารถปกป้องเขาได้หากสถานการณ์ดังกล่าวนั้นได้เกิดขึ้นจริงมีความเป็นไปได้ที่ผลลัพธ์จะเลวร้ายอย่างยิ่งโจหยวนลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ไม่ได้พูดอะไรเขาพยักหน้าและยิ้มให้เยาๆขณะที่เหยียดแขนออกไป เขตแดนแห่งกฎขนาด2 ฟุตนั้นเล็กเกินไปเขาต้องพาเยาๆไปด้วยทั้งสองจึงจะต้องยืนใกล้กันมากเมื่อเห็นการกระทำของโจหยวนเยาๆก็กัดริมฝีปากสีแดงของนางขณะจ้องมองเขาในท้ายที่สุดนางก็ยังคงเอนตัวไปข้างหน้าอย่างช่วยไม่ได้กลิ่นหอมโชยมาแตะใบหน้าโจหยวนทำให้เขามีความสุขอย่างควบคุมไม่ได้เลยแขนของเขาเอื้อมไปกอดเอวบางๆของเยาๆเมื่อเขาสัมผัสเสื้อของนางมือของเขาก็กดลงเล็กน้อยรู้สึกถึงเอวบางทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง โจหยวนรู้สึกถึงความอบอุ่นและผิวนุ่มนวลของนางจึงกระแอมไอในลำคอแล้วพูดว่า เอ็นเข้ามาใกล้อีกหน่อยได้ไหมเขตแดนแห่งกฎนี้มันเล็กเกินไปเยาเยาเอื้อมมือไปจับเอวของโจหยวนก่อนจะพูดน้ำเสียงไร้ความรู้สึก อย่ามากเกินไปโจหยวนทำหน้าบูดบึ้งจากนั้นเขาก็เหลือบมองทุนในอ้อมแขนของเยาเยาและเสนอแนะว่า แต่ไอ้เจ้าหมอเนี่ยกินพื้นที่มากไปทำไมเราไม่ปล่อยให้มันรออยู่ที่นี่เล่ากรงเล็บทุนกระโจนออกมาเหมือนดังสายฟ้าและข่วนบนใบหน้าโจหยวนอย่างรุนแรงไม่กี่วินาทีต่อมาโจหยวนก็พูดอย่างหมดแรงด้วยใบหน้าเปื้อนเลือดว่า ไปด้วยกันก็ดีนะทุนหัวเราะเยาะจากนั้นก็ลุกขึ้นมานอนบนหัวของโจหยวนโจหยวนมองดูบ่อสายฟ้าไร้ก้นที่กำลังโหมกระหน่ำโดยมีเยาเยาอยู่ในอ้อมแขนและทุนอยู่บนหัวเขาสูดหายใจเข้าลึกขณะที่แววตาอันแน่วแน่ปรากฏในดวงตาเขาละทิ้งความลังเลทั้งหมดกระโดดลงสู่บ่อสายฟ้าท่ามกลางเสียงคำรามอันร้ายแรงของฟ้าร้อง ฟึม เปรี้ยงเปรี้ยง โจหยวนได้ยินเสียงฟ้าคำราม มันทำลายล้างขณะที่เขากระโจนลงไปในบ่อสายฟ้า รู้สึกได้ทันทีว่ามีบางสิ่งบางอย่างพุ่งเข้ามาหาเขา โจหยวนตึงเครียดขึ้นเมื่อแสงที่พรางพรายส่องออกมาจากเขตแดนแห่งกฎที่ยาว2 ฟุต ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นอาณาเขตของตนเอง แยกโจหยวนออกจากส่วนอื่นๆของโลก <laughs> ภายใต้สายตาเป็นกังวลสายฟ้าทำลายร้างก็ไม่ได้พุ่งเข้ามาใส่โจหยวนโดยตรง แต่กลับวนไปรอบๆบริเวณที่เขาอยู่ ราวกับว่ามันไม่สามารถตรวจจับการมีอยู่ของเขาได้ ในที่สุดสายฟ้าก็สั่นไหวและกระจัดกระจายไป โจหยวนถอนหายใจด้วยความโล่งอกและมองลงมาที่เยาๆที่อยู่ในอ้อมแขน ใบหน้าอันงดงามของนางสงบนิ่งราวกับทะเลสาบในหุบเขาที่เงียบงัน ซึ่งทำให้โจหยวนรู้สึกเขินอาย แต่ไม่นานเขาก็ละทิ้งความคิดที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ออกไป เริ่มเพิ่มความเร็วบ่อสายฟ้าเต็มไปด้วยสายฟ้าราวกับมังกรจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังสร้างหายนะ เสียงฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัวก็ทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือน โจหยวนพยายามหลบเลี่ยงสายฟ้าที่โหมกระหน่ำอย่างระมัดระวัง แม้ว่าเขาจะสามารถหลบสายฟ้าได้เพราะพลังอำนาจของเขตแดนแห่งกฎที่ยาว2 ฟุต แต่เขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่การป้องกันที่สมบูรณ์แบบ เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ แม้แต่เขตแดนแห่งกฎที่ยาว2 ฟุตก็ไม่สามารถปกป้องเขาได้ หากถูกสายฟ้าฟาดเข้าให้ ดังนั้นเขาจึงระมัดระวังตัวอย่างยิ่งขณะที่เขาดำลึกลงไป เยาเยาไม่ได้พูดอะไรออกมาเพื่อเบี่ยงเบนสมาธิของเขา แขนที่เรียวยาวของนางโอบล้อมรอบเอวโจหยวนอย่างอ่อนโยนขณะที่นางมองดูแสงวาบของสายฟ้าโหมกระหน่ำอย่างเคลิบเคลิ้มด้วยเหตุผลบางประการ นางก็รู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพวกเขาใกล้ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน ในความเห็นของนางสิ่งประดิษฐ์อย่างตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนไม่ใช่สิ่งที่โจหยวนควรสัมผัสในตอนนี้ เนื่องจากมันจะมีปัญหาตามมามากเกินไป แต่แล้วพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องค้นหามัน เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันบังคับ ดูเหมือนว่าตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนจะเป็นดังสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่มาบุกรุกชีวิตอันสงบสุขของพวกเขา และฉีกมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในอ้อมแขนเยาๆโอบล้อมรอบเอวโจหยวนแน่นขึ้นขณะที่นางเอาแก้มของนางพิงไหล่ของโจหยวน นางหลับตาและพึมพำ โจหยวน ข้ามีความสุขมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อะไรนะจะว่าอะไรนะโจหยวนถามด้วยท่าทีสับสน เขาไม่สามารถได้ยินเสียงอันนุ่มนวลของเยาเยาได้อย่างชัดเจน ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องอันดังสนั่นอยู่ตลอดเวลา เยาเยาไม่ได้พูดซ้ำคำของนาง นางเอนตัวพิงไหล่โจหยวนอย่างอ่อนโยนพร้อมกับยิ้มจางๆ โจหยวนไม่ได้ถามอีกเมื่อเห็นเช่นนั้น เขาจับเอวของนางไว้แน่นและเร่งความเร็วอีกครั้ง แต่โจหยวนดูเหมือนจะประเมินความลึกของบ่อสายฟ้าต่ำเกินไป เขาดำลึกลงไปเกือบครึ่งชั่วยามแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถเห็นจุดสิ้นสุดของมันได้ ในทางกลับกัน สายฟ้าแห่งการทำลายล้างกลับยิ่งบ้าคลั่งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปใบหน้าโจหยวนก็เริ่มเคร่งขรึมมากยิ่งขึ้น เสียงสายฟ้าที่ดังสนั่นน่ากลัว แม้เขาจะไม่โดนโจมตี แต่คลื่นกระแทกจากสายฟ้าก็พุ่งผ่านอากาศทำให้เขตแดนแห่งกฎที่ยาว2 ฟุตของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรง เขานั้นยังอ่อนแอเกินไป สายฟ้าเพียงลูกเดียวก็เพียงพอจะทำลายเขาได้แล้ว เขตแดนแห่งกฎขนาด2 ฟุตที่สร้างขึ้นด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา เห็นได้ชัดว่าไม่สามารถต้านทานพลังแห่งสายฟ้าได้อย่างเต็มที่ นี่ไม่ดีแล้ว ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปข้าคงไม่สามารถรักษาเขตแดนแห่งกฎ2 ฟุตนี้ไว้ได้นาน โจหยวนกล่าวด้วยเสียงต่ำ คิ้วสวยเยาๆขมวดเข้าหากัน ดูเหมือนว่าบ่อสายฟ้าจะไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อได้ยินเช่นนี้โจหยวนก็ตกตะลึง ไม่มีที่สิ้นสุดเหรอ เพราะสายฟ้าแห่งการทำลายล้างนั้นทรงพลัง และสามารถบิดเบือนพื้นที่จนกลายเป็นทางเดินมิติที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ หากการคาดเดาของข้าถูกต้อง ปรมาจารย์ชางซวนน่าจะใช้เทคนิคพิเศษ เพื่อซ่อนตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนไว้ที่ไหนสักแห่งในทางเดินมิตินี้ เราต้องหาที่ซ่อนเพื่อออกไป ไม่เช่นนั้นแล้ว เราจะต้องหันหัวกลับ เยาเยาบ่นพึมพำ แต่ที่นี่มีพลังทำลายล้างมหาศาล การค้นหาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โจหยวนตึงเครียดขึ้น ดวงตาเป็นประกายขณะที่เขากล่าว แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เขาปิดตาลงก่อนที่จู่ๆจะลืมตาขึ้นอีกครั้ง หลังจากผ่านไปไม่กี่วินาที อักขระศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์สั่นไหวในส่วนลึกของดวงตา เนื่องจากจุดซ่อนถูกสร้างขึ้นโดยปรมาจารย์ชางซวน อักขระศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทิ้งไว้ จึงน่าจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง อักขระศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์สามารถมองทะลุสิ่งปกปิดใดๆ ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการใช้มัน โจหยวนชะลอความเร็วลง เริ่มสำรวจบริเวณโดยรอบ ขณะที่อักขระศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์ยังคงทำงาน เลือดได้ไหลลงมาที่หางตาของเขา แต่เขาก็เพิกเฉยต่อสิ่งนี้โดยสิ้นเชิง เพราะเขารู้ว่ามันคงจะเป็นหายนะเมื่อเขตแดนแห่งกฎ2 ฟุตถึงขีดจำกัด 10 นาทีผ่านไปอย่างรวดเร็ว การสั่นสะเทือนของเขตแดนแห่งกฎยาว2 ฟุตก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ ริมฝีปากสีแดงของเยาเยากัดชิดกันด้วยความเป็นกังวล โดยมีสีหน้าเคร่งขรึมปรากฏบนใบหน้าสวยงามของนาง ออกมาสักทีเถอะ โจหยวนคำราม ดวงตาของเขาหดลงกระทันหันในเสี้ยววินาทีต่อมา ในที่สุดเขาก็พบความผันผวนของพลังงานที่แปลกประหลาดภายในทางเดินมิตินั้น ข้าเจอมันแล้ว ดวงตาโจหยวนเปล่งประกายด้วยความยินดี โดยไม่รังเลเขาเร่งความเร็วมุ่งตรงไปยังจุดหนึ่งบนทางเดินมิติทันที ด้านหลังของเขามีสายฟ้าฟาดทำลายล้างนับไม่ถ้วน ในที่สุดแล้วมันก็ตรวจพบการมีอยู่ของเขาและคำรามอย่างบ้าคลั่งคลื่นแห่งการทำลายล้างจากด้านหลังเกือบทำให้จิตวิญญาณโจหยวนต้องหนีออกจากร่าง แต่เขาไม่กล้าที่จะหยุดเขากัดฟันและพุ่งต่อไป ฟุ่ม พื้นที่โดยรอบสั่นไหวกลืนกินร่างโจหยวนในทันที วับ สายฟ้าแห่งการทำลายล้างก็ลงมาเพื่อเพียงจะสลายในอากาศอย่างรวดเร็ว อัก ขณะที่โจหยวนเข้ามา เขตแดนแห่งกฎ2 ฟุตเขาก็พังทลายลง ขณะที่เขาอาเจียนเลือดออกมาเต็มปาก ใบหน้าของเขาซีดเผือกกลิ่นแห่งความตายแรงมากเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ นี่มันช่างอันตรายเหลือเกิน เขาอมยิ้มอย่างขมขื่นในอ้อมแขนของเขายาวๆตบหลังเขาเบาๆนางลุกขึ้นสายตาของนางกวาดมองไปรอบๆแล้วพูดว่า แต่ว่าเราก็มาถึงที่แล้วโจหยวนเช็ดเลือดออกจากมุมปากของเขาและเงยหน้าขึ้นสีหน้าของเขากลับนิ่งแข็งไป บันไดที่ไม่มีที่สิ้นสุดทอดยาวไปด้านหน้าล้อมรอบด้วยความว่างเปล่าอันมืดมิดมีแท่นหินลอยอยู่ที่ปลายบันไดนั้น บนแท่นหินมีแสงส่องลงมาปกป้องตราประทับหินอยู่ตราประทับหินมีรูปร่างสี่เหลี่ยมคล้ายกับสัญลักษณ์ของสวรรค์และโลกพลังงานโบราณและดั้งเดิมที่ไม่อาจบรรยายได้แผ่กระจายออกมาอย่างช้าๆฉากของภูเขาและแม่น้ำยังคงสั่นไหวอยู่รอบๆมันโจหยวนไม่สามารถบรรยายความรู้สึกที่ตราประทับหินมอบให้เขาได้สิ่งประดิษฐ์ที่เก่าแก่และมีค่าที่สุดของดินแดนแห่งนี้สามารถทำให้ใครก็ตามคลั่งไคล้ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาแล้วโจหยวนมองดูมันจากระยะไกลเขาสัมผัสได้ถึงอักขระศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามในร่างของเขาสั่นสะเทือนราวกับว่ามันกำลังล่ำลองเนื่องจากพวกมันมีต้นกำเนิดมาจากวัตถุชิ้นนี้ริมฝีปากโจหยวนรู้สึกแห้งผาดเขาไม่อาจเชื่อได้ว่าเขามาถึงที่นี่พร้อมกับเห็นสิ่งประดิษฐ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของดินแดนแห่งนี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสวรรค์ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน คำแล้วคำเล่าถูกเปล่งออกมาด้วยเสียงอันสั่นเทา โจหยวนจ้องมองตราประทับหินโบราณที่ปลายบันไดอย่างว่างเปล่าเป็นเวลานานกว่าจะขึ้นทะเลความปั่นป่วนในใจของเขาจะสงบลงทีละน้อย ข้าไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งข้าจะได้เห็นสิ่งของล้ำค่าที่สุดของสวรรค์ชางซวนโจหยวนอดไม่ได้จะถอนหายใจยาว แต่ถึงจะมีค่าขนาดนั้นมันก็ไม่มีความปรารถนาปรากฏในดวงตาของโจหยวนเลยเมื่อได้เผชิญหน้ากับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถครอบครองได้ เขาสามารถจัดการกับอักขระศักดิ์สิทธิ์ได้แต่ถ้าเป็นตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนอยู่ในครอบครองแล้วล่ะก็มันจะต้องทำให้เขาได้รับความสนใจจากบุคคลที่ทรงอิทธิพลมากมายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากฝีมือของเขาอยู่เพียงขั้นสภาวะขุมพลังจิตเท่านั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะแบกรับสิ่งนี้ไหว แม้จะเป็นกระนั้นก็ตามเขาก็ไม่อาจปล่อยให้มันตกอยู่ในมือของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เพราะนั่นจะยิ่งเป็นหายนะต่อเขาเยาเยาจ้องมองตราประทับหินโบราณอย่างเงียบๆลองไปดูซิว่าเจ้าจะเอามาได้ไหมนางหันไปหาโจหยวนโจหยวนสูดหายใจเข้าลึกพยักหน้าและก้าวขึ้นไปบนบันไดหินเขาหันไปมองเยาเยาและถามด้วยความงุนงง เราจะไปด้วยกันไหมเยาเยาลังเลเล็กน้อยจากนั้นจึงก้าวไปทางบันได ฟึม ทันทีที่นางยกเท้าขึ้นตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนที่ปลายขั้นบันไดหินก็สั่นไหวอย่างกระทันหันพลังไร้ขอบเขตพุ่งออกมาและเริ่มเขย่าอาณาเขตรอบตัวพวกเขาอย่างรุนแรง ขั้นบันไดหินแกว่งไปมาอย่างรุนแรงการแสดงออกของโจหยวนก็เปลี่ยนไปเขาไม่เข้าใจว่าทำไมตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนถึงผิดปกติขึ้นมาในทันใดดวงตายาวๆเปล่งประกายด้วยความเข้าใจนางก้าวถอยหลังอย่างช้าๆขณะที่นางเฝ้าดูตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนต่อไปดูเหมือนว่ามันจะต่อต้านการเข้ามาของนางเจ้าไปเถอะโจหยวนพยักหน้าหันตัวและเร่งความเร็วมุ่งตรงไปที่ปลายบันไดที่มีตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนวางอยู่ เวลาผ่านไปครึ่งก้านธูปก็มาถึงจุดสูงสุดในที่สุด ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนแทบจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม โจหยวนมองไปที่ตราประทับโบราณที่ลอยอยู่ มันเป็นของที่ดูเรียบง่าย แต่เขาเข้าใจชัดเจนว่ามันหมายถึงอะไร มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สูงสุดของสวรรค์ชางซวนนี้ ด้วยสิ่งนี้ผู้ใดก็ตามจะสามารถควบคุมสวรรค์ชางซวนได้ และกลายเป็นเจ้าของสวรรค์ แน่นอนว่าต้องมีพละกำลังที่เหมาะสมถึงจะสามารถใช้มัน ตามการคาดเดาของโจหยวน บุคคลนั้นจะต้องไปถึงขั้นสภาวะเขตวิถีเป็นอย่างน้อย จึงจะสามารถควบคุมตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนได้อย่างเหมาะสม โจหยวนยื่นมืออันสั่นเทาออกไปช้าๆ ขณะที่ปลายนิ้วของเขาสัมผัสกับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน บุม วับ จู่ๆรังสีแสงนับล้านก็พุ่งออกมาจากตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน แสงแดดบางส่วนสาดส่องลงมาบนร่างของโจหยวนทำให้เขาตกตะลึงไม่เห็นแสงพุ่งทะลุผ่านกำแพงกั้นระหว่างภพชั้นที่1และชั้นที่2ในที่กักเก็บพลังของเขาเชื่อมโยงทั้งสองเข้าด้วยกัน พลังหยวนอันสง่างามพุ่งออกไปแล้วพุ่งสูงขึ้น โจหยวนยืนตึงตะลึงอยู่ตรงนั้น การได้รับแสงสว่างจากตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนเพียงอย่างเดียว ก็ช่วยให้เขาสร้างภพชั้นแรกได้สำเร็จ ตามการคาดเดาของเขา เขาจำเป็นจะต้องกินยาแห่งสวรรค์ระดับต่ำอย่างน้อยหลายร้อยเมตร เพื่อให้ได้ผลเช่นเดียวกันนี้ ยิ่งไปกว่านั้นนี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียว ขณะที่แสงพุ่งผ่านร่างเข้าไป เลือดของเขาปั่นป่วน เนื้อหนังของเขาดูเหมือนจะผ่านการกลั่นกรองที่ไม่อาจจินตนาการได้ทำให้มาระเบิดด้วยพลังชีวิตอันน่าทึ่ง หยดเลือดสีทองยังคงผลิตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในหัวใจของเขา ก่อนหน้านี้มีเพียงหยดเลือดสีทองอมแดง3หยดเท่านั้นที่ก่อตัวขึ้นในหัวใจ แต่เมื่อเชี่ยวชาญร่างศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน แต่ตอนนี้เลือดมากกว่า10หยดได้ถูกสร้างขึ้นในทันที จิตวิญญาณโจหยวนยังสั่นสะเทือนระหว่างคิ้ว มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆภายใต้แสง เห็นได้ชัดว่าเขาได้รับผลประโยชน์มหาศาล นี่อาจเป็นของขวัญจากตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนสำหรับผู้ที่พบมันเป็นคนแรก อย่างไรก็ตามในอาการตกใจของเขา โจหยวนก็ไม่ได้สังเกตเห็นว่าพลังหยวนที่อยู่รอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวอย่างปั่นป่วน เมื่อตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนได้สั่นสะเทือน ไม่เพียงเท่านั้น พลังหยวนอันไม่มีที่สิ้นสุดก็เริ่มไหลออกไปจากธาราทมิฬและบ่อสายฟ้านี้ พื้นดินที่ตายไปแล้ว เริ่มแสดงสัญญาณของสิ่งมีชีวิต พืชผลงอกออกมาจากพื้นดิน ขณะที่น้ำไหลออกมาจากอากาศ ไหลไปรวมกันเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว ณ ทวีปเซิ่งโจวนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนนั่งขัดสมาธิอยู่ก็ลืมตาขึ้นทันทีด้วยความปิติที่ไม่อาจควบคุมได้ เขาลุกขึ้นในทันทีแล้วหัวเราะออกมา ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ช้างสวนในที่สุดก็ปรากฏ10ปรมาจารย์แห่งนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ ไปพร้อมกับข้าเสียงของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนดังก้องไปทั่วบริเวณในช่วงเวลาต่อมาร่างของเขาก็ทะลุเข้าไปในพื้นที่มิติและหายวับไป ตุ้ม ในเวลาเดียวกันนั้นร่างทรงพลังทั้ง10ร่างก็ออกมาและหายไปจากที่นี่ณนิกายชางซวนผู้นำนิกายชิงหยางจ้องมองท้องฟ้าด้วยความเคร่งขรึมเขารับรู้ถึงความผิดปกติที่แปลกประหลาดนี้และระบุที่มาของมันได้เช่นเดียวกัน สวรรค์ชางซวนกำลังกลายเป็นความโกลาหล ฟุบ ร่างหลายร่างปรากฏอยู่ด้านหลังของเขา นั่นก็คือปรมาจารย์ทั้งหกการเคลื่อนไหวอันปั่นป่วนเมื่อกี้นี้มัน ปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่เป็นคนแรกที่ถาม ใบหน้าที่สวยงามของนางเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนได้ปรากฏขึ้นแล้ว รีบไปกันเถอะ นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์คงสัมผัสได้ถึงการปรากฏของมันเช่นเดียวกัน ผู้นำนิกายชิงหยางอธิบายด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม อากาศสั่นสะเทือน และร่างของพวกเขาก็หายไปจากยอดเขา นิกายผู้แสวงหาดาบ นิกายพิชิตมังกรทะเลเหนือ นิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ และนิกายผีสวรรค์ เงาที่คล้ายกันก็ส่งรัศมีแห่งความน่าสะพรึงกลัวและน่าเกรงขามพุ่งออกมาจากนิกายหลักอีกสี่นิกายของทวีปเซิ่งโจวพุ่งเข้าไปในมิติทันทีและหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่เพียงแต่นิกายหลักเหล่านี้เท่านั้น ยอดฝีมือชั้นนำทั้งหมดในสวรรค์ชางซวน ต่างก็รู้สึกถึงความไม่สงบที่แปลกประหลาดนี้ ร่างดังกล่าวพุ่งเข้าไปในท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง จากหลายทวีปของสวรรค์ชางซวน การปรากฏตัวของยอดฝีมือจำนวนมากทำให้สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนของสวรรค์ชางซวนตกตะลึงทำให้พวกเขาตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ พวกเขารู้สึกว่าเหตุการณ์ที่ตามมาจะนำไปสู่ความโกลาหลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่ๆ ครั้งสุดท้ายที่สิ่งนี้เกิดขึ้นกับสวรรค์ชางซวนก็คือเมื่อไรกัน นั่นก็คือเมื่อตอนที่การตายของปรมาจารย์ชางซวนเมื่อครั้งนั้น เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 285 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเหมือนจะมีเรื่องใหญ่เลยนะอย่างเงี้ยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ